สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับต้นตีนเป็ดกันนะครับ พืชไม้ยืนต้นที่ไม่เพียงสวยงามแต่ยังมีประโยชน์มากมาย พร้อมแล้วไปเริ่มต้นกันเลยครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ Alstonia scholaris ชื่อวงศ์ Apocynaceae ต้นตีนเป็ดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ลำต้นสูงประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตร เปลือกต้นมีสีเทา และเรียบหรือลายเล็กน้อย แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือการเติบโตที่ค่อนข้างเร็ว ซึ่งทำให้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกในสวนสาธารณะ และริมถนนครับ
มาดูใบของต้นตีนเป็ดได้เลยครับใบของมันมีลักษณะเป็นใบประกอบขนาดใหญ่ และยาวโคนใบแหลมปลายใบจะคล้ายกับหางเป็ด จึงเป็นที่มาของชื่อตีนเป็ดใบมีสีเขียวสดใบอ่อนมีสีเขียวอ่อนก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มในภายหลังใบเหล่านี้ จะช่วยให้ร่มเงาในวันที่แดดจัดได้ดีเลยครับ ดอกตีนเป็ดสีขาว หรือเหลืองบานเต็มต้น เมื่อถึงฤดูฝนดอกของต้นตีนเป็ดจะเริ่มบานออกมาค่ะดอกมีสีขาว หรือเหลืองอ่อนออกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง และมีกลิ่นหอมอ่อนๆแม้ว่าดอกจะค่อนข้างเล็ก แต่จำนวนมากในแต่ละต้นทำให้ดูสวยงาม และโดดเด่นในช่วงฤดูดอกบาน ผลของต้นตีนเป็ดสำหรับผลของต้นตีนเป็ดจะออกเป็นฝักยาวขนาดประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร ภายในฝักมีเมล็ดจำนวนมากสีของผลจะเป็นสีน้ำตาลอมเหลืองเมื่อแก่เต็มที่ และเมื่อฝักแห้งมันจะแตกออกปล่อยเมล็ดออกไปเพื่อแพร่พันธุ์ครับ การดูแลต้นตีนเป็ด การปลูกต้นตีนเป็ดไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ต้นไม้ชนิดนี้ชอบแสงแดดจัด และดินที่ระบายน้ำได้ดี การรดน้ำควรทำอย่างสม่ำเสมอในช่วงแรกๆ เพื่อให้ต้นไม้เติบโตได้ดี ส่วนในช่วงฤดูฝนต้นจะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังคงทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้งได้ดี ต้นตีนเป็ดยังมีประโยชน์มากมายค่ะเนื้อไม้ของต้นนี้ แข็งแรงใช้ในการทำเฟอร์นิเจอร์ หรือก่อสร้างได้ส่วนใบ และดอกก็สามารถนำไปใช้ในการตกแต่งสวน หรือสร้างร่มเงาในพื้นที่กว้างๆได้เป็นอย่างดี
ต้นตีนเป็ดไม่ได้มีดีแค่ความสวยงามนะครับ ยังช่วยในด้านนิเวศวิทยาอีก ด้วยครับต้นไม้ชนิดนี้ช่วยผลิตออกซิเจน และเนื่องจากเป็นต้นไม้ใหญ่ใบที่หนาแน่น ช่วยลดอุณหภูมิ ในบริเวณรอบๆทำให้พื้นที่โดยรอบเย็นสบาย และยังเป็นที่อยู่อาศัยของนก และแมลงหลากหลายชนิด ด้วยความเชื่อและวัฒนธรรมอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับบอต้นตีนเป็ดคือความเชื่อพื้นบ้านขบางชุมชนเชื่อว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง และการปกป้องชาวบ้านมักนิยมปลูกไว้ในบ้านหรือวัดเพื่อสร้างสิริมงคลให้กับครอบครัวครับ นี่คือต้นตีนเป็ดครับต้นไม้ที่ทั้งสวยงามปลูกง่าย และให้ประโยชน์หลากหลาย ซึ่งต้นตีนเป็ดนั้นก็มีประโยชน์มากไม่ว่าจะทั้งระบบนิเวศหรืออื่นๆ หากคุณกำลังมองหาต้นไม้ที่ช่วยสร้างร่มเงาและความร่มรื่นต้นนี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ